ลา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  ว้าว บรึนบรึนบรึน ถนนปลอดภัย
วินัย น้ำใจ รู้ไหม แต่ละปีประเทศไทยมีคนเดินถนนเสียชีวิตและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนปีละเท่าไหร่
โหยคำถามยากอย่างเงี้ยใครจะไปรู้อะคะพี่สติมาถามอะไรกับน้ำใจคะเนี่ยเดี๋ยวครับน้ำใจลืมแล้วเหรอเมื่อวันก่อนเนี่ยพี่สติเคยบอกให้เข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ thairsc.com ที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดมีข้อมูลสถิติเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางถนนทั่วประเทศยังไงล่ะครับ
ใช่แล้วครับ เข้าไปในศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุไทย RSC เราจะรู้ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนได้หมดว่าเกิดที่ไหน อย่างไร และมีการรวบรวมสถิติไว้ด้วย อย่างในปี 2564 ก็มีข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนทั่วประเทศที่ผู้ประสบภัยเป็นคนเดินถนน โดยพบว่ามีผู้เสียชีวิตถึง 850 ราย และมีผู้บาดเจ็บ 14,287 คนครับ โดยช่วงเวลาเกิดเหตุที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือ 19 นาฬิกา และช่วงที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดคือ 9 นาฬิกา และช่วง 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับ
เห็นข้อมูลอย่างนี้แล้วผู้ขับขี่ต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับถ้าเห็นคนข้ามถนนต้องหยุดให้คนข้ามโดยเฉพาะทางม้าลายซึ่งถือเป็นพื้นที่ปลอดภัยของคนเดินถนนนะครับและสำหรับคนเดินถนนก็มีคำแนะนำว่าควรเดินให้ชิดทางด้านขวามือจะได้เห็นรถที่วิ่งสวนมาเพื่อความปลอดภัยครับที่สำคัญถ้ามีทางสำหรับคนเดินเท้าก็อย่าเดินบนถนนเด็ดขาดนะครับให้เดินบนทางเท้าปลอดภัยกว่าแน่นอนครับ
และสำหรับผู้ขับขี่หากจะเดินทางไปไกล และอยากรู้พื้นที่ไหนเป็นจุดเสี่ยง จุดอันตราย ก็เข้าไปดูในศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุไทย RSC ได้ครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นอกจากจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ขับขี่แล้ว ยังเป็นประโยชน์สำหรับหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะนำไปใช้สำหรับการแก้ไข หรือรณรงค์ลดอุบัติเหตุด้วยล่ะครับ
โหดีมากเลยล่ะค่ะต่อไปเนี้ยก่อนเดินทางออกต่างจังหวัดจะต้องเข้าไปดูข้อมูลจุดเสี่ยงจุดอันตรายก่อนล่วงหน้าเพื่อความปลอดภัยแล้วล่ะค่ะถนนปลอดภัยคนไทยปลอดภัยมีสติมีวินัยมีน้ำใจอุบัติเหตุจากรถแจ้งเหตุทันทีที่บริษัทกลางโทร 1791 ตลอด 24 ชั่วโมง